สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Comedian เป็นตอนย่อยจากซีรีส์เรื่อง The Twilight Zone ปี 2019 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณพูดชื่อใคร แล้วคนคนนั้นจะหายไปตลอดกาลถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่คลับแห่งหนึ่ง ซาเมีย เขาเป็นนักแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่มีหน้าที่เล่าเรื่องตลกให้แก่ผู้ชมทุกคนฟัง แต่เหมือนว่ามุกของเขาที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายจะไม่เป็นที่ชื่นชอบเท่าไหร่นัก ไม่มีใครสักคนที่จะหัวเราะไปกับมัน และเอาแต่นั่งนิ่ง ราวกับกำลังฟังข่าวจากในทีวี ซึ่งมันก็ทำให้ซาเมียรู้สึกเสียความมั่นใจอยู่ไม่น้อย หลังจบการแสดงเขาเลยมานั่งดื่มที่บาร์แก้เซ็ง ก่อนที่ดีดีนักแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่คลับเดียวกัน จะเข้ามาทักทายอย่างเป็นมิตร พร้อมกับช่วยแนะนำมุกตลกต่างๆให้ แต่ซาเมียก็ไม่ต้องการ เพราะอีโก้ของเขา มันทำให้มองว่าดีดีเป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน และไม่มีสิทธิ์มาสอนอะไรทั้งนั้น เธอจึงขอตัวไปเตรียมขึ้นแสดงโชว์ในคืนนี้แทน ก่อนที่เสียงของชายคนหนึ่งจะดังขึ้น และเขาก็คือ JC นักแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่มีชื่อเสียงมากที่สุด หรือเทียบเท่ากับคุณโน้ตอุดมในบ้านของเราก็ว่าได้ และเมื่อซาเมียได้เห็น JC เขาก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ที่คนดังระดับนี้อยากจะพูดคุยกับเขา JC ได้แนะนำว่าให้ลองเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นรอบๆตัวดู ทั้งสัตว์เลี้ยง คนรัก หรือเพื่อนที่รู้จัก เพราะมันจะทำให้เรื่องที่เล่ายิ่งดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งซาเมียก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก และบอกว่าเขาอยากจะโด่งดังให้เหมือนกับ JC ให้ได้ JC เลยบอกว่านายทำได้แน่ แค่เพียงกล้าพอที่จะออกไปจากกรอบความคิดเดิมๆ และหนทางที่จะประสบความสำเร็จก็จะรออยู่อีกไม่ไกล หลังพูดจบทั้งคู่ก็ชนแก้วกัน และถือว่าซาเมียได้ทำพันธสัญญากับ JC ไปโดยที่เขาไม่รู้ตัว วันต่อมาซาเมียก็มาทำงานที่คลับเช่นเดิม และเขาก็เริ่มด้วยมุกข้อกฎหมายที่เตรียมเอาไว้เป็นอย่างดี ซึ่งก็ดูเหมือนว่าผู้ชมจะไม่ชื่นชอบมันเลยสักนิด ซาเมียเลยนึกถึงคำพูดของ JC ที่สอนเขาเมื่อวาน และพูดออกไปว่าดูพวกคุณทุกคนสิทำหน้าเหมือนสุนัขของผมในตอนที่มันกำลังอึทำเอาทุกคนถึงกับหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจ ซาเมียจึงเล่าเรื่องสุนัขของเขามากขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน สุนัขของผมมันมีชื่อว่าแคทเพื่อให้ทุกคนสับสนเวลาที่เรียกชื่อมัน และถึงแม้ว่ามุกตลกนี้มันจะไม่น่าขำเลยสักนิด แต่ผู้ชมกลับยิ่งหัวเราะราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลกที่สุดที่เคยได้ยินมาในชีวิต และหลังเลิกงาน ซาเมียก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์และตั้งใจจะพาสุนัขของเขาออกไปเดินเล่นข้างนอก แต่ไม่ว่าหาเท่าไหร่ก็หามันไม่เจอ เขาจึงไปถามกับลีน่าแฟนสาวว่าเจ้าแคทมันหายไปไหน ซึ่งเธอก็ตอบด้วยสีหน้าที่ดูงงๆว่ามันคือตัวอะไร เราไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงมาก่อน ซาเมียเลยคิดว่าบางทีเธออาจจะกำลังง่วง และไปขอให้หลานชายของลีน่าที่มีชื่อว่าเดเวนมาช่วยกันติดป้ายประกาศตามหาสุนัขด้วยกัน ซึ่งรูปของเจ้าแคทที่อยู่ในโทรศัพท์มันก็ได้หายไป เขาเลยต้องหาภาพจากในอินเทอร์เน็ตที่เป็นสุนัขพันธุ์เดียวกันมาใส่แทน จากนั้นเขาก็พาหลานเข้ามาที่บาร์เพื่อจะเตรียมขึ้นแสดงโชว์ ก่อนที่ดีดีจะเข้ามาทักทายอย่างเช่นเคย และถามเดเวนว่าหนูชอบดูเดี่ยวไมโครโฟนไหม เดเวนเลยบอกว่ามันคือความฝันของผมเลย และน้าซาเมียก็เป็นคนที่ทำให้ผมอยากจะทำอาชีพนั้น ซาเมียเลยคิดว่าตัวเองคงจะเป็นต้นแบบที่หลานอยากจะทำตาม แต่มันก็ไม่ใช่เลยสักนิดเพราะเดเวนเขาอยากจะเป็นนักแสดงตลกที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะได้จริงๆทำเอาซาเมียถึงกับหน้าชาที่โดนพูดหักหน้าเช่นนั้น ต่อมาขณะที่เขากำลังขึ้นแสดงโชว์บนเวที ซาเมียก็อดไม่ได้ที่จะเล่นมุกกฎหมายที่เขาถนัด แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาเช่นเดิม ไม่มีผู้ชมคนไหนที่จะหัวเราะกับสิ่งที่เขาเล่าเลยสักนิด ก่อนที่เสียงของโทรศัพท์จะดังขึ้น และเป็นเดเวนที่กำลังส่งข้อความกับเพื่อนอย่างเมามัน ซาเมียเลยอดไม่ได้ที่จะแซวหลานชายของเขา ซึ่งก็ทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาไม่ยอมหยุด รวมทั้งตัวหลานชายของเขาเองก็ดูจะชอบมันเสียด้วยและหลังจากที่เล่าจบ ซาเมียก็ขอเสียงปรบมือให้กับเดเวนที่เป็นเจ้าของเรื่อง โดยที่ไม่รู้เลยว่าหลานชายของเขาได้หายตัวไปเสียแล้ว ในห้องแต่งตัวซาเมียก็ถามกับดีดีว่าเห็นหลานชายของเขาที่คุยกันก่อนจะขึ้นเวทีบ้างไหม พอตั้งแต่ที่โชว์จบเดเวนก็หายไปไหนไม่รู้ ซึ่งดีดีก็จำเรื่องของเดเวนไม่ได้เลยสักนิด เธอทำหน้างงพร้อมกับขอตัวไปขึ้นเวทีซาเมียเลยเดินออกมาตามหาข้างนอก และพยายามที่จะโทรไปหาหลานของเขา แต่เบอร์ที่เมมเอาไว้มันกลับหายไปซะอย่างนั้น ซาเมียจึงรีบกลับมาที่บ้าน และได้พบกับลีน่าที่กำลังทานอาหารค่ำอยู่กับชายอื่นทำเอาซาเมียถึงกับงงจนพูดอะไรไม่ออก ก่อนที่ลีน่าจะอธิบายว่าชายคนนี้มีชื่อว่าเดวิดและเป็นอาจารย์ที่ช่วยติววิชากฎหมายให้กับเธอ จนลีน่าได้เป็นทนายความอย่างที่ฝันเอาไว้ซึ่งซาเมียก็ดูจะหึงอยู่ไม่น้อย และเรียกให้ลีน่ามาคุยกันเรื่องหลานชายที่หายตัวไป แต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่เคยมีหลานมาก่อน และพี่สาวของเธอก็เป็นหมันจะมีลูกได้ยังไง ซาเมียเลยบอกให้มาดูที่รูปภาพของครอบครัว แต่ในรูปนั้นเดเว่นกลับหายไป เหมือนกับไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้มาก่อน ลีน่าเลยเดินเข้ามาหาเขาและถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ซาเมียเลยเล่าเรื่องที่เขาพบกับเจซีให้ฟัง เพราะตั้งแต่วันนั้นชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย แต่ลีน่ากลับคิดว่ามันเป็นมุกตลกและพูดให้กำลังใจเขาซะอย่างนั้น ในตอนนี้ซาเมียเลยรู้แล้วว่าถ้าเขาเล่าเรื่องคนที่รู้จักบนเวทีจะทำให้คนคนนั้นหายไปตลอดกาลวันต่อมาซาเมียก็ขึ้นแสดงโชว์อีกครั้ง และเล่าเรื่องที่เขาแต่งขึ้นเองเพราะไม่อยากจะให้ใครต้องหายไปอีกแล้ว แต่ดูเหมือนว่าผู้ชมจะไม่ชอบเรื่องของเขาเลยสักนิดทำให้โจคู่แข่งที่ทำอาชีพเดียวกันหัวเราะออกมาอย่างสะใจ ซาเมียที่เก็บความแค้นเอาไว้ไม่อยู่ก็เริ่มเล่าเรื่องของโจที่เมาแล้วขับจนไปชนเข้ากับป้ายรถเมล์ที่อยู่หน้าร้านและมากไปกว่านั้นสองแม่ลูกที่รอรถอยู่ก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยซึ่งผู้ชมที่ได้ฟังก็หัวเราะออกมาไม่ยอมหยุดและกล่าวชมว่านี่มันเป็นเรื่องที่สุดยอดจริงๆแม้ว่าซาเมียจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ตลกเลยสักนิดแต่มันก็ทำให้โจหายไปตลอดกาลและไม่มีใครโผล่มากวนใจเขาอีกแล้วหลังจบการแสดงซาเมียก็พบว่าป้ายรถเมล์ได้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งและเป็นเพราะว่าโจไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกนี้แล้วนั่นเองซึ่งก็หมายความว่าเขาเพิ่งจะช่วยชีวิตสองแม่ลูกเอาไว้ซาเมียเลยคิดได้ว่าเขาควรจะใช้พลังนี้ให้เป็นประโยชน์โดยเริ่มจากลบคนที่เคยแกล้งเขาให้หายไปตลอดกาลรายชื่อเพื่อนสมัยเรียนทุกคนได้ถูกเขียนลงไปในสมุดโน้ตของเขาและซาเมียก็เริ่มเล่าเรื่องของคนพวกนั้นวันละคนสองคนจนในที่สุดมันก็ผลักดันให้เขาได้กลายเป็นยอดตลกซุปตาที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆเขาสามารถพาลีน่าไปเที่ยวได้ทุกที่หรือจะซื้ออะไรก็ได้ตามที่เธอต้องการโดยที่ไม่มีเรื่องเงินมาเป็นข้อผูกมัดอีกต่อไปแต่ตอนนี้ก็เหมือนว่ารายชื่อเพื่อนของเขาจะหมดลงเสียแล้วซาเมียเลยไปขอรายชื่อลูกความที่แพ้คดีจากลีน่าเพราะยังไงแล้วคนพวกนั้นก็ไม่ใช่คนดีอะไรแต่ลีน่าก็ปฏิเสธเพราะมันผิดต่อจรรยาบรรณในการเป็นทนายความของเธอทั้งสองจึงเริ่มมีปากเสียงใส่กันและเป็นซาเมียที่พูดจาดูถูกว่าเธอแอบนอนกับอาจารย์เดวิดเพื่อแลกเกรดจนลีน่าทนฟังต่อไปไม่ไหวและเดินหนีออกจากห้องไปในคืนนั้นซาเมียก็มาแสดงโชว์ที่คลับเช่นเดิมแต่เพราะว่าเรื่องเล่าของเขามันหมดแล้วเลยทำให้ต้องเล่าเรื่องกฎหมายที่เตรียมเอาไว้และเช่นเดิมไม่มีใครสนใจที่เขาพูดเลยสักนิดแถมยังหันไปเจอลีน่าที่กำลังตอบแชทของใครบางคนอยู่ซาเมียที่เกิดอาการหึงหวงจึงเริ่มเล่าเรื่องของเดวิดที่ชอบมาวุ่นวายกับแฟนของเขาซึ่งมันก็ทำให้ผู้ชมหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจรวมทั้งลีน่าก็ยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นกันและหลังจากที่เล่าจบเดวิดก็หายจากโลกนี้ไปตลอดกาลส่วนลีน่าก็จำอาจารย์คนนั้นไม่ได้เลยสักนิดแต่ผลลัพธ์มันกลับไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้เพราะลีน่าได้ขอตัวไปทำงานกะดึกให้ทันเวลาซาเมียเลยตามออกมาพูดว่าแค่ไปทำงานสายนิดหน่อยคงจะไม่มีใครกล้าไล่ทนายที่เก่งที่สุดออกหรอกนะทำเอาลีน่าถึงกับโมโหจนตัวสั่นเพราะถ้าในโลกนี้ไม่มีเดวิดก็เท่ากับว่าจะไม่มีใครช่วยติวให้ลีน่าสอบติดทนายและตอนนี้เธอก็เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟธรรมดาเท่านั้นซาเมียได้ถามถึงเสื้อโค้ทสีแดงที่เราไปซื้อด้วยกันที่ปารีสเพราะทริปนั้นมันช่วยรักษาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เอาไว้แต่ลีน่าก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรพร้อมกับไล่ให้เขาออกไปให้พ้น ซาเมียจึงต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งว่าก่อนจะพูดอะไรออกไปเขาต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ของมันเสียก่อนและในวันต่อมาก็เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตเพราะนักแสดงเดี่ยวไมโครโฟนที่ดังที่สุดในโลกจะมารับชมการแสดงในครั้งนี้ด้วยเพื่อหาสมาชิกใหม่มาเข้าร่วมทีมซึ่งซาเมียก็ดูจะไม่สนใจการแข่งนี้เลยสักนิดเพราะเขาถนัดที่จะฉายเดี่ยวมากกว่าจนกระทั่งถึงเวลาขึ้นแสดงโชว์ซาเมียก็เอาเรื่องกฎหมายมาเล่าอีกเช่นเคยจนทำให้นักธุรกิจกลุ่มหนึ่งไม่พอใจและบอกว่าแกมันไร้ฝีมือเมื่อได้ยินดังนั้นซาเมียก็ตีเนียนหลอกถามชื่อรวมทั้งงานที่ทำและการใช้ชีวิตแบบคร่าวๆจนเขาสามารถนำมาประติดประต่อเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้ทุกคนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและหลังจากที่เล่าจบนักธุรกิจกลุ่มนั้นก็หายตัวไปตลอดกาลซาเมียที่กลับมาในห้องแต่งตัวก็ได้พบกับดีดี้ที่ดูไม่ค่อยพอใจเนื่องจากเธออยากจะถูกรับเลือกจนตัวสั่นและกลัวว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ซึ่งซาเมียก็ไม่ได้อยากที่จะชนะเลยสักนิดเขาเลยจะขอถอนตัวเพื่อให้เธอได้ถูกรับเลือกแต่ดีดี้ก็ยืนยันว่าเธอจะใช้ฝีมือเพื่อเอาชนะเขาให้ได้พร้อมกับขอตัวไปขึ้นเวทีซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่ดีดี้จะรับไม่ได้เพราะเธอเคยเป็นคนสำคัญที่คลับแห่งนี้มาก่อนจนมาวันหนึ่งซาเมียก็ชิงเอาตำแหน่งนั้นไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวทันใดนั้นเจซีก็ปรากฏตัวขึ้นและถามว่านายพอใจกับสิ่งที่ได้รับไหมซาเมียเลยบอกว่าเขาอยากสร้างเสียงหัวเราะไม่ใช่เป็นฆาตกรแบบนี้เจซีเลยบอกว่านายจะฆ่าใครได้ยังไงในเมื่อคนพวกนั้นไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกทำเอาซาเมียถึงกับเถียงอะไรไม่ออกและถามว่าเดเวนหลานชายของเขาอยู่ที่ไหนแต่เจซีก็ไม่ยอมตอบพร้อมกับเสียงประกาศที่เรียกตัวซาเมียขึ้นไปแข่งในรอบสุดท้ายเจซีได้พูดทิ้งท้ายว่านี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ความฝันของนายจะสำเร็จอยากจะคว้ามันหรือโยนมันทิ้งไปก็แล้วแต่ซาเมียเลยเลือกที่จะขึ้นแสดงโชว์และปล่อยไม้เด็ดที่สุดที่เก็บเอาไว้นั่นคือพูดเรื่องของแฟนเก่าทุกคนที่เขาเคยคบมาในชีวิตซึ่งผู้ชมที่ได้ฟังก็พากันหัวเราะอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจนบางคนถึงกับขำจนตกเก้าอี้เลยทีเดียวและท่ามกลางเสียงหัวเราะพวกนั้นก็มีเสียงโห่อยู่เสียงหนึ่งที่ดังขึ้นและเป็นรีน่าที่มาพร้อมกับสมุดโน้ตของเขาในตอนนี้เธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าพลังของซาเมียคืออะไรพร้อมกับต่อว่าสิ่งที่เขากระทำนั้นมันก็แค่กดคนอื่นให้ต่ำลงเพื่อให้ตัวเองอยู่เหนือคนพวกนั้นและลีน่าก็ท้าให้เขาเล่าเรื่องของเธอไม่เช่นนั้นเธอจะตามแฉจนกว่าทุกคนจะรู้ความจริงซาเมียที่กำลังกลัวก็พูดขึ้นว่าวันนี้ผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังมันเป็นเรื่องของคนขี้อิจฉาคนที่ได้ดีกว่าตัวเองซึ่งคนคนนั้นมันก็คือตัวผมและเมื่อผู้ชมได้ยินดังนั้นก็พากันหัวเราะอย่างชอบใจ ซาเมียจึงเล่าต่ออีกว่า พลังที่เขามีมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้นได้ พวกคนเลวจะถูกกำจัดให้หายไป และผมก็จะไม่มีความผิดเพราะไม่มีใครจำอะไรได้ แต่ด้วยความโลภผมกลับใช้มันเพื่อกอบโกยเงิน ผมเป็นเหมือนถังขยะที่ต้องการให้มันถูกเติมเต็ม ผมอยากจะเดินไปตามที่ต่างๆ แล้วมีคนมาขอถ่ายรูป โดยที่ผมไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าคนเหล่านั้นจะรู้จักผมหรือไม่ เพราะผมแค่อยากจะเป็นคนสำคัญ ส่วนคนอื่นๆ ก็เป็นแค่บันได ให้ผมเหยียบหัวขึ้นไปจนถึงขั้นสูงสุด แต่ตอนนี้ผมเบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่าง และสิ่งเดียวที่ผมพอจะชดใช้ให้ได้ ก็คือผมชื่อว่าซาเมียวาซา และหลังพูดจบซาเมียก็ได้หายไปตลอดกาลผู้ชมต่างลุกขึ้นปรบมือแสดงความยินดีกับเรื่องเล่าที่สุดแสนวิเศษนี้ เดเวนได้กลับมามีตัวตนอีกครั้ง รวมทั้งคนอื่นๆด้วยเช่นกัน แต่กลับเป็นซาเมียแค่เพียงคนเดียวที่ไม่มีใครจดจำเขาได้ เหมือนกับเรื่องเล่าที่ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา ส่วนดีดี้ขณะที่เธอกำลังนั่งดื่มอยู่ที่บาร์เจซีก็ปรากฏตัวขึ้นและยื่นข้อเสนอ เช่นเดียวกับที่ซาเมียได้รับ และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือ JC นั้นคือปีศาจที่มายื่นข้อเสนอให้มนุษย์ทำพันธสัญญากับมัน และหนทางเดียวที่จะทำให้คนอื่นๆหลุดพ้นได้ ก็คือคนที่ได้รับพลังต้องยอมสังเวยตัวเองเท่านั้น เช่นเดียวกับซาเมียที่รู้สึกผิดในวินาทีสุดท้าย ว่าสิ่งที่เขาทำมันก็แค่กดหัวคนอื่น เพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นเท่านั้น ความโลภมันทำให้เขายอมเสียสละทุกคนในชีวิตเพื่อแลกกับเงินจำนวนมาก แต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงจุดอิ่มตัวมันก็ว่างเปล่าและไร้ซึ่งจุดหมายปลายทาง และดีดีก็กำลังจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปในอีกไม่ช้า หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.2 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 70%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ